ต้องบ่นคิดถึงก่อนใช่ไหมคะ ถึงจะปรากฏตัวแบบนี้ หนูลิสค่ะ น่ารักมากเลย วันนี้ใส่เป็นแจ็คเก็ตชมพูตุ่นๆนะ กางเกงยีนทรงบอยแล้วก็บ๊ายบายแม่ๆนะคะ เดินทางค่ะ ทำงานทำการอีกแล้วนะคะ ตังมีก็ยังไม่ได้ใช้ ทำงานอีกแล้ว วันๆก็ซื้อแต่ป๊อปมาร์ท จะเอาตังที่ไหนมาหมดก่อน <laughs> หาได้ขนาดนี้ซื้อแต่ตุ๊กตุ่นนะคะ ก็ล่าสุดค่ะ สาวๆ Blackpink เตรียมเดินทางนะ ไปเล่นคอนต่อแล้วนะคะ เรียกว่าได้พักกันไปเฮือกใหญ่มาก คือหายไปเลย มีแต่บางคนขึ้นป่งขึ้นปกอะไรให้ได้เห็นนะคะ ก็บอกเลยว่าคิดถึงมาก ปรากฏตัวเรียบร้อยแล้วสี่สาว เตรียมตัวไปปินจ้า ไปฟิลิปปินส์จ้า ดูสาวๆแต่งตัวแล้วก็สนุกนะคะ เห็นยายเกียวใส่หมวกเหมือนวินนี่เดอะพูด้วยนะ แอบเห็นหมีพูนะคะ แล้วก็ของพี่จีซูนี่ก็ปิดมิดมากเลย เหมือนจะไม่สบายปะคะใช่ไหมพี่จีซูอ่ะ ก็แต่งแบบว่าอบอุ่นเต็มที่นะคะ ส่วนยายเกียวนี่คือปล่อยเขาเรียกว่าอะไรอะ ผ้าพันคอนี่ยาวถึงข้อแข้งแล้วอะ <laughs> ข้อแข้งคืออะไร ข้อเข่าก็ข้อเข่า หน้าแข้งก็หน้าแข้งถึงข้อแข้งแล้ว เออ น่าจะเป็นศัพท์ใหม่ก็คืออยู่ตรงกลางระหว่างนั่นแหละค่ะนะ ก็ปล่อยผ้าพันคอยาวมาเชียวนะคะ ก็แฟชั่นไอคอนไปอีกนะคะ Blackpink ทำอะไรก็แฟชั่นไอคอนไปอีก ซึ่งก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือออกมานะ ซึ่งทำให้บรรดาแบบว่า Blink ไม่พอใจ อันนี้อ้างอิงจากข่าวเกาหลีเนาะ ซึ่งไม่รู้จริงๆ Blink ทั่วโลกเนี่ยพอใจไม่พอใจนะ ว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็ประกาศว่าสาวๆเนี่ยจะ comeback ใช่ไหม ช่วงประมาณปลายปีนี้แหละ สองพันยี่สิบห้า เลย แบบไม่ต้องรอกันนาน แต่ว่าไปๆมาๆมันก็มีกระแสข่าวมาอีกบอกว่ายังไม่ come จ้า ไป come อีกทีเลย มกราคมปีหน้า เหมือนจะไกล ก็อีกแค่เดือนเดียวก็จะข้ามปีอีกแล้วนะทุกคน เขาบอกว่าเหมือนแบบจะไปใช้เวลาในการทำเพลง ผลิตให้มันดีขึ้นอีก ยิ่งยิ่งขึ้นอีก อะไรแบบนี้ แอดก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงนะคะ แต่ว่าที่ทำให้เขาบอกว่า Blink น่าจะไม่ปลื้มก็คือเป็นการเลื่อนเวลาหรือเปล่า ซึ่งนี่ก็รู้สึกว่าเข้าใจได้นะ รอบนี้ถ้าเลื่อนนะ อ่ะ ไม่ได้เข้าข้างวายแต่อย่างใดนะทุกคน แต่ว่าสาวๆเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยกับงานเดี่ยว แล้วก็ World Tour อีกอย่างเงี้ย จะให้มาแบบเร่งๆๆทำเนี่ยก็ไม่ได้นะ ทุกอย่างทำมาตรฐานไว้ขนาดนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปต่อจ้ะ จะมาเร่งรีบก็ไม่ได้นะ หรือเปล่า <laughs> แอดอาจจะมโนไปเอง จริงๆ วายอาจจะแบบขี้เกียจอยู่อะไรแบบนี้ อ่ะไม่รู้ อันนี้ก็ลองดูกันอีกทีนะคะ ว่าผลงาน comeback ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แต่ที่แน่ๆบอกเลยว่าตอนนี้พอมีชื่อชั้น Blackpink เนาะ มันเหมือนมีมนต์อะ จับต้องจับแตะอะไรก็ดังไปหมดจริงๆนะคะ เพียงแต่จะออกมาแนวเพลงไหน อ่ะ อันเนี้ยลุ้นไปด้วยกันค่ะ ทิ้งท้ายกันด้วยคลิปดราม่าที่ไม่สมควรจะดราม่า ก็ดูภาพเอาแล้วกันนะคะ เก่าขนาดไหนปี สองพันสิบแปด นะทุกคน สาวๆยังเป็นเด็กน้อยกันอยู่เลยนะคะ ส่วนเรื่องที่แอดบอกว่าดราม่าก็คือมีข่าวสำนักหนึ่งเอาไปลง แล้วก็อ้างอิงว่า สาวๆ Blackpink เนี่ยไม่ให้ความเคารพกับศิลปินอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งถามว่าทำไมต้องเคารพใช่ไหม เขาก็อ้างว่าเพราะว่าประสบความสำเร็จ ถ้าแอดจำไม่ผิดวันนั้นเหมือนฝั่งชายเนี่ยเขาได้รางวัลนะ อ่ะ มาก่อนอะไรแบบนี้ เป็นวงแบบรุ่นพี่ อ่ะ เขา เขาก็ใช้คำประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นภาพนะคะว่ามี เอ่อ หลายๆคนซึ่งเป็นแบบเด็กเล็กอะไรเงี้ย ลุกขึ้นยืนตอนวงเนี้ยเดินเข้ามา แต่ว่าเขาก็บอกว่าดูสิ Blackpink นั่งแบบไม่ขยับเลย อย่างเงี้ยเรียกว่าไม่ให้ความเคารพกันนะคะ ซึ่ง แอดก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องจริงจังหรือลึกซึ้งขนาดนั้นไหม มันก็เป็นงานที่แบบว่า
เป็นศิลปิน K-pop ด้วยกันมา แล้วแอดก็รู้สึกว่าคำว่าไม่ให้ความเคารพกันเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ที่การแบบแค่ลุกขึ้นยืนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แอดว่าจริงๆมันก็มีหลายอย่างที่แสดงถึงความเคารพกัน แล้วก็ท้ายที่สุด ปัจจุบันหลายคนในสองวงนี้ก็เพื่อนกันทั้งนั้นนะคะ คราวนี้คนที่งัดขึ้นมาเป็นประเด็นเนี่ยก็คือ เอฟ ซี ของฝั่งใดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งทำไมต้องพยายามทำให้เป็นประเด็นตลอดเวลา เพราะจริงๆเรื่องนี้มันเก่ามาก มันเก่าจนแบบ คือยังไงสาวๆไม่เคลื่อนไหวหรือเปล่า <laughs> ก็เลยแบบไม่รู้จะทำอะไรก็หยิบประเด็นนี้ขึ้นมานะคะ
อ่ะ จบเรื่องไร้สาระนะคะ แล้วก็ <laughs> มาดูนะคะ บ้านเบสน้องลิสทำภาพต้อนรับน้องดีกว่านะจ๊ะ ฟิลิปปินส์ก็แสดง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็คือเสาร์อาทิตย์เนาะ พรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะ เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจสาวๆด้วย อากาศก็กำลังเย็นเนาะ แต่แน่ๆแหละปกติสาวๆอยู่โคเรียมันก็หนาวมากอยู่แล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะรับไหวอยู่แล้วนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ทุกคนเจอกับ Apinews เหมือนเดิมค่ะ